จังหวัดอุบลราชธานีนะคะมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตรด้านพืชนะคะประจำปีงบประมาณ 2565 แก่เกษตรกรผู้ประสบภัย 4 อำเภอจำนวนเงินกว่า 77 ล้านบาทค่ะ ที่สำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีนายสุรธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีมอบเงินช่วยเหลือให้กับเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากอุทกภัยด้านพืชปี 2565 จาก 5 ตำบลในพื้นที่อำเภอตาลสุมจำนวนกว่า 2,000 รายค่ะ ซึ่งมีพื้นที่เสียหายกว่า 19,000 ไร่วงเงินประมาณ 28 ล้านบาทโดยใช้เงินทดลองราชการตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่เสียหายจริงนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ข้าวไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่และพืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็อื่นๆไร่ละ 4,048 บาทค่ะ
ด้านเกษตรกรชาวตำบลคำว่าอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีผู้ประสบภัยน้ำท่วมไร่มันสำปะหลังก็ได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลนะคะเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดอุบลราชธานีที่ดำเนินการเร่งรัดช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านการเกษตรหรือว่าอุทกภัยนะคะด้านพืชโดยจะได้นำเงินที่ได้รับนะคะไปลงทุนปลูกมันสำปะหลังในปีถัดไปค่ะ
ทางด้านนายทวีสมสนิทเกษตรกรบ้านนามนหมู่ที่ 5 ตำบลตาลสุมอำเภอตาลสุมนะคะได้บอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมพื้นที่นา4ไร่ค่ะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลไร่ละ 1,340 บาทค่ะรวมเป็นเงิน 5,360 บาทรู้สึกดีใจมากที่ได้รับการโอนเงินช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะคะ
ค่ะ
ผ่านบัญชีของธกส.ซึ่งตนก็จะได้นำเงินที่ได้เนี่ยไปขยายผลลงทุนด้านการเกษตรต่อไปแล้วก็เอาไปทำนาปรังแล้วก็นาบัวต่อไปค่ะ แล้วก็ในวันเดียวกันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานีมีการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากอุทกภัยด้านพืชปี 2565 อีก 3 อำเภอค่ะได้แก่อำเภอเดชอุดมเกษตรกรกว่า 1,700 รายเสียหาย 15,000 ไร่เศษวงเงินกว่า 22 ล้านบาท ที่อำเภอนาเยียนะคะเกษตรกรกว่า 1,400 รายเสียหาย 13,000 ไร่เศษวงเงินกว่า 20 ล้านบาทค่ะแล้วก็อำเภอวารินชำราบเกษตรกรกว่า 500 รายเสียหายประมาณ 4,000 ไร่วงเงินกว่า 6 ล้านบาทเลยค่ะ